โอ๊ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โทรศัพท์พังมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย แบตหมดอีก
อ้าว ฟื้นแล้วเหรอ ข้าเห็นเองโดนยิงสลบอยู่ที่ชายป่านู่น เลยพามารักษาตัวที่นี่ เอานี่ ข้าว น้ำแล้วก็ยา ข้าซื้อมาฝาก เข้ามาสิ ข้าไม่เป็นอันตรายกับเองหรอก นั่งสิ
ที่นี่ที่ไหน
รัฐเวียงฟ้า
งั้น ผมขอยืมมือถือหน่อยได้ไหม ผมจะโทรบอกให้เพื่อนมารับเพื่อนผมเป็นตำรวจ
<laughs> นี่เองยังไม่รู้ตัวใช่ไหม ว่าเองกำลังถูกตามล่าอยู่ สัญญาณโทรศัพท์มือถือ จะทำให้พวกมันหาตัวเองเจอ ข้ามีอะไรจะให้เองดู
อาจารย์พิโรธถูกฆ่าตาย
ใช่ อาจารย์วิโรจน์ถูกฆ่า โจรพวกนั้น มันเป็นพวกล่าสมบัติ มันต้องการแคนทองคำไว้ในครอบครอง เพราะแคนทองคำ เป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะนำไปสู่สมบัติอันมหาศาล เอ็งกำลังตกอยู่ในอันตราย เอ็งกลับไปกินข้าวกินยาซะ แล้วก็พักอยู่ที่นี่ไปก่อน ถ้าเอ็งอยากจะเข้าห้องน้ำ ก็ทางนู้น แต่ถ้าเอ็งอยากจะอาบน้ำ ก็ที่บึงใหญ่นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอด้วยเดี๋ยวก่อนครับพี่เดี๋ยวก่อนรอด้วยพี่เดี๋ยวก่อนพี่ โอ้โหพี่จะรีบไปไหน ผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลย
เอ็งไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าข้าเป็นใคร รู้แค่ว่าข้าเป็นคนที่จงรักภักดีต่อเจ้าห่มเมืองก็พอ
อ้าว แล้ว มันเกี่ยวอะไรกับผมด้วยพี่มาช่วยผมไว้ทำไมอ่ะ
ข้ามีหน้าที่ปกป้องทายาทของเจ้าห่มเมือง
ทายาท พี่หมายถึงใคร
เอาไว้ให้ข้าแน่ใจก่อนข้าจะบอกทุกอย่างเอง
นี่พี่ ข้าได้มาแล้ว
ตอนที่เอ็งหลับอยู่ ข้าเห็นเอ็งเพ้อถึงตะแคน ข้าเลยให้คนของข้าไปหามาให้
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับพี่
เอ็งกลับไปกินข้าวกินยาซะ ข้าจะไปทำธุระของข้า
ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณนะครับ เฮ้ยแคน
เสียงเพลงอะไรอ่ะพี่
แคนพญาแสง
ฮะ พี่รู้จักเพลงพวกนี้ด้วยเหรอ?